สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผมในคลิปวิดีโอที่คุณผู้ชมกำลังรับชมนี้เนาะผมก็จะมาสอนนะครับผมทำการเพิ่มยอดผู้ติดตามนะครับผมในตัวโปรไฟล์ของ IG หรือว่า Instagram กันเนาะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะผมที่สนใจอยากจะเพิ่มหรือว่าให้มีผู้ติดตามในหน้าตัวของโปรไฟล์ก็ลองมาดูและทำตามกันได้เลยโดยวิธีขั้นตอนแรกก็ง่ายๆให้เราได้เข้ามาในตัวของเว็บไซต์ KMM-TH เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ของเว็บไซต์ทิ้งเอาไว้ให้สามารถที่จะให้กดเข้ามากันก่อนได้นะผมเพื่อเข้ามาใช้งานและพอได้เข้ามากันแล้วนะผมในตัวเว็บไซต์ก็จะมีหน้าต่างเป็นประมาณนี้มีหัวข้อได้กดสมัครสมาชิกแล้วก็ลงชื่อสำหรับใครที่อาจจะเข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกไม่มีสมาชิก สามารถที่จะกดสมัครกันไปก่อนได้ โดยการกดเข้ามากันแล้วที่หน้าต่างการสมัครเขาก็จะเป็นหน้าต่างประมาณแบบนี้ให้กับเรานะครับผมโดยการที่จะเข้ามาสมัครสมาชิกกันได้ง่ายๆแค่ได้กรอกข้อมูลตามหัวข้อที่เขาได้กำหนดกันเอาไว้แบบนี้หรือว่าใครนะผมที่มีบัญชี Google Gmail แล้วอยากที่จะสมัครผ่านนะครับผมก็เลื่อนลงมาแล้วก็ทำการกดนะครับผมขอโทษด้วยเนาะกดที่ตรงด้านล่างนี้นะครับผมเพื่อทำการสมัครผ่านบัญชี Google Gmail นะผมเพียงเท่านี้ง่ายๆก็จะเป็นการสมัครกันแล้วนะครับผมหรือว่าใครที่มีบัญชี Google นะครับผมหรือว่าสมัครกันไปเสร็จแล้วเนาะอยากจะย้อนกลับมาเพื่อลงชื่อเข้าใช้ก็กดมาได้เลยนะครับผมแล้วเขาก็จะพาเราเข้ามาในตัวของเว็บไซต์กันไปได้ประมาณนี้เลย แล้วก็ทีนี้นะครับผมก็ให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์เขาก็จะมีหน้าต่างแรกเป็นแบบนี้มีหัวข้อมีหมวดหมู่และบริการให้เราได้สามารถที่จะมาเลือกใช้งานมียอดเงินที่อยู่ตรงด้านบนนี้ให้กับเราได้สามารถที่จะมาทำการในส่วนต่างๆตัวด้านนี้กันเอาไว้นะครับผมหรือว่าใครที่เข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกและไม่มียอดเงินก็ให้กดเข้ามาที่ตรงด้านนี้กันไปก่อนได้ที่หน้าต่างของการเติมเงินโดยการกดเข้ามากันแล้วหน้าต่างของการเติมเงินที่อยู่ตรงด้านนี้ก็จะเป็นหน้าต่างประมาณแบบนี้เลยให้กับคุณผู้ชมนะครับผมได้เข้ามาทำการเพื่อได้เข้ามาทำการเติมเงินโดยการเติมเงินก็จะทำการง่ายๆเลยนะผมแค่เข้ามาแล้วก็เลือกช่องทางในการเติมเงินที่เขามีอยู่ตรงด้านนี้มี5ช่องทางไม่ว่าจะเป็นช่องทางอย่าง Ang Pao Wallet จะเป็น True Money Wallet Crypto นะครับผมและจะเป็น ChewPay หรือช่องทางที่ผมคิดว่าทุกคนน่าจะสะดวกกันอยู่แล้วอย่างสแกน QR Code ผ่านทุกธนาคารคุณผู้ชมก็เลือกกันได้เพื่อทำการเติมเงินกันได้เลยเนาะและถ้าหากว่าเติมกันไปเสร็จแล้วมียอดเงินกันอยู่แล้วก็ให้ย้อนกลับมาที่ตัวหน้าต่างแรกเพื่อที่จะมาใช้งานและทำการต่างๆกันไปได้เลยก็อย่างในวันนี้เราจะทำการเพิ่มยอดผู้ติดตามของตัว IG เราก็กดคลิกเข้าไปที่ตัวแพลตฟอร์มแล้วทีนี้ก็มาเลือกที่ตัวหมวดหมู่กันไปได้เลยนะครับผมว่าหมวดหมู่จะต้องการเพิ่มอะไรเพิ่มผู้ติดตามก็ได้อยู่อันแรกๆนี้อยู่แล้วผมก็จะขอเลือกเป็นอันนี้แล้วกันนะครับผมเขียนบอกว่าบริการแนะนำรวดเร็วเนาะ พอเลือกกันได้แล้วในตัวหมวดหมู่นะครับผมก็เลือกกันต่อที่ตัวของบริการกันเลยบริการจะขึ้นมาเป็นแบบนี้ผมจะขอเลือกเป็นอันแรกนี้แล้วกันนะครับผมก็กดคลิกเข้าไป พอเลือกกันได้แล้วในตัวหมวดหมู่แล้วก็หัวข้อบริการทีนี้ให้คุณผู้ชมได้ย้อนกลับมานะครับผมที่ตัวของโปรไฟล์ของ IG ของคุณผู้ชมนะครับผมเพื่อทำการคัดลอกลิงก์เนาะคัดลอกลิงก์สำหรับในมือถือก็ทำตามได้แล้วผมแค่กดมาตรงนี้นะครับผมแล้วก็กดตรงนี้ต่อเนาะแล้วจะขึ้น copy link ประมาณนี้ผมก็กดไปเลยแล้วพอได้ลิงก์ของตัวหน้าโปรไฟล์ IG กันมาแล้วทีนี้ให้ย้อนกลับมาลิงก์มาวางพอได้วางลิงก์กันได้แล้วประมาณแบบนี้ทีนี้ก็ให้ใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่มกันไปแล้วก็พอได้ใส่ทางนี้แล้วก็จำนวนได้แล้วแบบนี้ทีนี้ก็ให้กดสั่งซื้อที่ตรงด้านล่างนี้กันไปได้เลย อ่ะและพอได้สั่งซื้อกันไปได้แล้วแบบนี้นะครับสั่งซื้อเขาก็จะมีระบบขึ้นมาเป็นการแจ้งบอกแบบนี้ให้เราได้ดูกันได้ และในคำสั่งซื้อก็สามารถได้เช็คดูรายละเอียดกันได้ด้วยเพียงแค่กดเข้ามาที่ตรงด้านนี้ หรือว่าจะกดเข้ามาที่ประวัติการสั่งซื้อที่หัวข้อด้านนี้ก็ได้เนาะโดยเขาก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาเป็นการแจ้งบอกนะครับผมสถานะรายละเอียดของออเดอร์กันได้ประมาณแบบนี้กันเลย อย่างออเดอร์ที่เราได้ทำการไปเมื่อกี้เขาก็แจ้งบอกกันมาว่าเราดำเนินการ คุณผู้ชมถ้าเข้ามาเช็คดูกันแล้วก็รอกันไปได้เลยนะผมหากว่าขึ้นมาเป็นประมาณแบบนี้ หรือหากของใครหนุ่มที่เข้ามาเช็คดูกันแล้วตัวออเดอร์อาจจะมีการยกเลิกมีปัญหามีการขัดข้อง เราก็สามารถที่จะย้อนกลับมาที่ในตัวหน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันไปได้นะครับผมเพราะเว็บไซต์เขาก็จะมีหัวข้อหน้าต่างแรกเป็นแบบนี้นะครับผมแล้วเขาจะมีหัวข้อของการติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้ ให้เราได้กดคลิกเข้าไปนะครับผมเพื่อที่จะเข้ามาทำการเลือกช่องทางนะครับผมให้ได้แจ้งและให้ติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันไปได้เนาะโดยจะเป็นช่องทางอย่างตัวช่วยเหลือและช่องทางไลน์ถ้าเป็นตัวช่วยเหลือก็จะเป็นการแจ้งผ่านเว็บไซต์โดยตรงแบบนี้ หรือจะเป็นช่องทางไลน์ก็สามารถที่จะให้สแกน QR Code เพื่อให้ได้ไปคุยติดต่อกับแอดมินนะครับผมโดยตรงผ่านช่องทางไลน์หรือว่าจะเป็นการแอดนะครับผมผ่านแอดของไลน์นะผมประมาณนี้ก็เลยก็ได้เนาะหรือสำหรับคุณผู้ชมคนไหนผมที่อาจจะใช้งานทำตามผมกันมาแล้วไม่ได้มีปัญหาขัดข้อง อาจจะสั่งซื้อตามกันมาแล้วอยากดูยอดเลย ก็ลองย้อนเข้ามานะครับผมดูที่โปรไฟล์กันได้นะว่า ตอนนี้ยอดผู้ติดตามจะขึ้นมาถึงไหนกันบ้างแล้ว ก็อย่างในตอนนี้นะครับผมยอดตอนนี้นะผมก็ได้มีที่ศูนย์เลยเนาะในโปรไฟล์นี้เราก็มาลองดูหน้าจอดูกันนะครับผมว่าจะขึ้นมาหรือยังหรือว่าไปถึงไหนกันบ้างแล้ว อ่ะเหมือนกับว่าตอนนี้ยังไม่ขึ้นมาทันทีเราก็ไม่ต้องรีบร้อนหรือว่าตกใจกันไปเพราะสั่งซื้อกันไปเมื่อกี้เอง หากว่ายังไม่ขึ้นมาทันทีแบบนี้นะครับผมก็ให้ทำการรอกันไปก่อนได้เนาะหรือว่าสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะผมที่อาจจะทยอยขึ้นมาเรื่อยๆก็คอยรอหรือว่าคอยรีหน้าจอดูกันไปก่อนก็ได้ หรือหากว่าใครผมที่ขึ้นมาสักจำนวนหนึ่งแล้วแต่ยังไม่ขึ้นมาครบจำนวนก็อาจจะคอยรอกันไปก่อนได้เหมือนกันเพราะว่าบางทีเขาจะขึ้นมาสักจำนวนหนึ่งก่อนนะผมเลขที่เหลือขึ้นมาสมทบแล้วก็จะคอยดูกันไปก่อนได้เนาะอย่างของผมนะครับผมก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมก็จะรอเหมือนกันแต่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวก็อาจจะตัดภาพไปให้ตอนที่ยอดมันขึ้นเยอะแล้วหรือว่าสุดเลยดีกว่าเนาะอ่ะแล้วว่าก่อนที่จะไปตอนนั้นนะครับผมในระหว่างนี้เผื่อใครที่เข้ามาใช้งานกันแล้ว สนใจนะผมอยากที่จะลองแนะนำให้กับเพื่อนหรือคนรู้จักได้เข้ามาทดลองใช้งานทำตัวไอ้ทำตามนะผมในตัวของเว็บไซต์ ในตัวเว็บไซต์ก็จะมีหัวข้อที่อยู่ตรงด้านนี้ด้วยนะครับผมเป็นคำว่าแนะนำเพื่อน หากคุณผู้ชมคนไหนนะผมที่สนใจอยากจะให้เพื่อนและคนรู้จักได้เข้ามาทดลองใช้งาน ลองกดเข้ามาที่ตรงด้านนี้กันได้ผมเป็นคำว่าแนะนำเพื่อนให้คุณผู้ชม ได้กดเข้ามาเพื่อที่จะมาทำการคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงด้านนี้ไปส่งให้กับเพื่อนหรือคนรู้จัก เพื่อเป็นการแนะนำอะไรต่างๆกันได้เนาะคุณผู้ชมคนไหนนะผมที่สนใจจะลองให้เพื่อนหรือคนรู้จักนะผมได้เข้ามาทดลองใช้งานทำตามในตัวเว็บไซต์โดยตรง ก็ลองเข้ามาที่หัวข้อด้านนี้กันได้นะครับผมหรือว่าสนใจหัวข้ออื่นเพิ่มเติมยังไงก็สามารถที่จะกดใช้แล้วก็เลือกคลิกได้ประมาณนี้เลยเดี๋ยวในระหว่างนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีตามที่ผมได้ว่ากันไปเลยดีกว่าเนาะ อ่ะและก็ในตอนนี้นะครับผมหลังจากที่เราทำการสั่งซื้อกันไปแล้วนั่งรอสักครู่ตอนนี้ยอดนะครับผมผู้ติดตามในตัวโปรไฟล์ IG ของเรานะผมก็ได้เพิ่มขึ้นมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้วนะครับผมแล้วก็วิธีขั้นตอนในการทำก็จะง่ายๆสั้นๆประมาณแบบนี้หากว่าคุณผู้ชมคนไหนนะผมที่ได้เข้ามารับชมกันแล้วเกิดสนใจอยากที่จะเข้ามาทดลองหรือว่าจะเข้ามาทำตาม ก็ให้กดเข้ามานะผมที่ในลิงก์ของตัวเว็บไซต์ได้แปะไว้ให้เพื่อเข้ามาทดลองใช้งานทำตามกันไปได้แบบง่ายๆประมาณนี้กันเลย หรือหากว่าเข้ามาใช้งานสนใจหัวข้ออื่นเพิ่มเติมยังไง ก็จะมีหัวข้อให้เลือกใช้งานประมาณนี้นะครับผมสำหรับในการใช้งานตัวเว็บไซต์ก็ลองเข้ามาดูเลย แล้วก็สำหรับในตอนนี้นะผมไม่มีอะไรมากแล้วหากใครได้รับชมจนจบถึงตอนนี้ ในตอนนี้ก็ขอบคุณนะครับ